สวัสดีครับทุกคน เอาZ800ไปซิ่งนะครับผมโอ้ แม่ วันนี้ซิ่งนิดนึงครับผม น้ำมันจะหมดว่ะเฮ้ย โอ้ดำปีแล้วครับพี่น้องเสียวชิบหายเลยแม่ง โคตรน่ากลัวครับบรรยากาศ โอ้แม่งดำอย่างนี้เลยวะ โอ้ยดำดำดำ โอ้ยกสักนิดไม่ได้ยกนานครับ ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ตรงนี้ซอยเยอะนะครับระวัง ระวังครับระวัง มาแล้วครับผม รถเข้าออกซอยเยอะครับ โอ้มาแม่งน่ากลัว น้ำมันก็ไม่ได้เติมเนาะ โอ้แม่งวิ่งช้าโอ้ยเกือบ โอ้ เขายังชั่วครับ โอ้ย ปล่อยสักทีดิ โอ้ล้อแม่งเปิด โอเค ฟรีล้อทิ้งกันนะครับ ไม่ได้ยกนานเลย น้ำมันคงไม่หมดนะ ไอ้กระจกนี่น่าเบื่อมากเลย รถติดเว้ย ติดรถไฟทั้งนั้นน่ะ ไปรูไหนเนี่ยแซดสายมุดครับไม่กลัวสักอย่าง โอ้ มีแต่ขี้ฝุ่นครับ ตันครับพี่น้อง ตันหรือเปล่าไปได้สิ โอ้ยเวรกรรม รถเมล์มันจะเบียดทำไมเนี่ย คุณครับผม เอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ย ตกลงรถเมล์มาไหมเนี่ย กันอยู่ฝั่งเดียว งงสิครับพี่น้อง รถติดเว้ย จะกินอะไรกันนักหนาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเจ้าเนี้ย ขออภัยนะครับ คือไม่มีความอร่อยเลยเฮ้ยจะเลี้ยวก็เลี้ยวสิ ทำอะไรเนี่ย ลั่นมันลั่น เหลือรอดท่อเดียวนะครับพี่น้อง คราบน้ำไม่อยากจะเหยียบเปื้อนยางครับ มากันไวมาก ไปแล้วครับ เฮ้ยตำรวจเวรกรรมนะพี่น้องหมอแป๊บนึงครับหนีก่อน <laughs> ยกล้อปุ๊บเจอตำรวจได้ซวยเลย ตามเราให้ทันแล้วกันครับ CBR 300รีบไปกันครับก่อนฝนตกครับ วันนี้มี MotoGP นะครับผม เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับผม มันจะมาแล้วฝนน้องฝนครับน้องฝนใจเย็น ขอพี่ไปถึงปลายทางกันครับผม โอ้โหโค้งมันน่ากลัวชิบเป่ง เกียร์ต่ำแป๊บนึงครับ ยางเรามันได้ไหมวะไม่ได้ขับนานเสียวอ่ะ แฟดลมนี่บรรลัยเลยนะครับผม เราต้องเลี้ยวซ้ายไป จัดไป รถไม่กลัวเลยครับผมชีวิตขับรถจนชินแล้วครับ ไม่เคยกลัวรถชนรถเฉี่ยวรถหักครับ ข้างหน้าไม่มีด่านวะชัวร์ครับ ชอบตั้งด่านกัน มันจะตั้งทำไมครับ ด่านจับอีเปรี้ยวหรือเปล่าครับผม เล็งโค้งสักนิดครับโอ้โห เดี๋ยวรถ น้ำนี่เจอน้ำนี่หักนิดนึงครับเสียว โคตรติดเลย ติดอะไรวะ ขับช้ากันแน่เลยมันรถมันถึงติด ก่อนที่ฝนจะตกครับรีบไปกันครับ ข้างหน้ามียูเทิร์นครับระวังครับเวลาขับรถนะครับดูยูเทิร์นด้วยนะครับ มีรถรอยูเทิร์นไหมอะไรเงี้ย ไม่ใช่มันบิดอย่างเดียวเนี่ยคือมุมอับเนี่ยเห็นไหมมอไซค์ เสียงก่อนฝนตกครับ ข้างหน้ามีไฟเขียว ตรงไม่ได้มั้งซ้ายดีกว่า น้ำอีกแล้วโอ้โหเกลียดชิบหายเลย ยิ่งเกลียดยิ่งเจอครับผม ลากนี้น้ำมันหมดพอดีครับ ยูเทิร์นเยอะครับเส้นนี้ครับ เนี่ยครับมุมอับครับรถกำลังจะยูเทิร์นเนี่ยเราไม่เห็นหรอกครับ ชะลอครับ เนี่ยเราไม่รู้ใจมันเหมือนวัดใจกันนะเราก็ชะลอนิดนึง เขาอาจจะรอเราแต่หันขวาดูอยู่แล้วก็พุ่งออกมาเลยเพราะว่าไม่ได้หันซ้ายดูอีกที เราก็เรียบร้อยครับคิดว่าเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยคือเจออย่างนี้ประจำครับเสียชีวิตกันเยอะ ไกลแค่ยูเทิร์นยูเทิร์นไม่กี่ยูเทิร์นชะลอกันหน่อยก็ได้ไม่ต้องแบบรีบแบบจะซัดตูต้องไปก่อนอะไรเงี้ย ไม่ได้นะครับชีวิตเราแม่งสำคัญ เล่นโค้งเล่นโค้งนิดนึงนิดนึงแหม เอาเบาๆพอครับถนนบ้านเรามันไม่ใช่สนามแข่งนะครับ เอาพอประมาณไม่ต้องไปแบบโอ้แม่งเล่นโค้งโหดเล่นเก่งไม่เอาครับเข็ดแล้วครับโค้งในตำนานครับ เป็นไงหมดขอบโอ้โหแม่งถนนคอนกรีตยังลื่น เอาเข้าจริงๆนี่ แย่ครับ เวลาขับก็เจอยูเทิร์นพยายามอยู่เลนซ้ายไว้จะปลอดภัยดีกว่าครับ ว่าแต่เจอไอ้ส้มๆนี่ก็ระวังมันหล่นใส่หัวนะครับคือเราไม่รู้ครับผม เปิดไฟเลี้ยวพร้อมเปลี่ยนเลนเยี่ยมมากครับผม เจอสายแว้นครับพี่น้อง พอเปลี่ยนเลนบางทีก็จะไม่เปิดไฟเลี้ยวแล้วครับ จะยกซะหน่อยโอ้โหรถเยอะว่ะอย่าเพิ่ง ขับกันช้าช้าเป็นไง ระวังยูเทิร์นครับข้างหน้าครับ เลนขวาแม่งช้าเลนซ้ายแม่งเร็ว โลกเรามันเพี้ยนขึ้นทุกวันแล้วครับผม ซ้ายมีรถออกครับเรามาอยู่เลนขวาปลอดภัยกว่า เนี่ยครับ ออกไม่ออกไม่รู้ครับโอ้ขอแก๊สสักลัง โอ้ยิงขึ้นทำไมวะเดี๋ยวฟ้าผ่า ฝนเริ่มตกแล้วเว้ย อ้าวหายบรรลัยแล้วครับความบรรลัยเริ่มมาแล้วครับรีบไปกันนะครับผม เลยยังวะ จำทางไม่ได้แล้วเลยยังไม่รู้เนี่ย อ้าวชิบหายแล้วเฮ้ยศูนย์โตโยต้าอยู่ไหนวะ เอ้า สวยแล้วครับ บรรลัยแล้วทีนี้บันเทิงครับ จำไม่ได้ครับเลยมายัง ห่วย สวยวะเดี๋ยวฮอนด้าอยู่ไหนวะ ชิป เลยมายังวะเนี่ย หมดแต่คุยเว้ย หาทางไปไม่เจอแล้วครับเดี๋ยวนะ กลับตรงนี้เปล่าวะ หรือข้างหน้าวะ น่าจะข้างหน้าเปล่าวะ บันเทิงครับ อ่ะข้างหน้ามั้งฮอนด้าอยู่ไหนวะนิสสันโอ้ยังเจอศูนย์นิสสันอยู่ครับผม ไปอีก มากลางคืนบ่อยครับ ถึงยูเทิร์นแล้วครับ เอ้าเลยไปอีกเหรอวะ โอ้โหยังไม่ถึงอีกโอ้ นั่นไงข้ามสะพานนั้นจำได้ละโอเค เฮ้ยลุก กำลังมาพอดีฝน แม่งเอ้ย เอาตำรวจนี่หว่าโอ้กำลังจะยกล้อเวรกรรมไม่เอาแล้วครับ ตรงไหนวะตรงนี้ปะ โอ้โห มาแล้วครับโอ้โห ขับกันโคตรช้าเลย ดูเปิดบล็อกกระจกมันหนึ่งมันกระจกมันเกียนที่หายเลย บ้าไปแล้ว